ครับผม เราอยู่กันที่อะไรนะตรงนี้เขาจะเรียกว่าสะพาน เรือประมงนะฮะเรือประมงจะมา เทียบชายฝั่งบริเวณหาดแม่รำพึงครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปดูเลียบสะพานนี้นิดหนึ่งครับ ตรงนี้อยู่ใน เขตวนอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่านะครับ มีคนตกปลากันทะเลวันนี้ ขึ้นค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแต่น้ำสวยสวยกว่าที่พาไปดูตรงหาดอะไรนะแสงจันทร์วันก่อน หาดแสงจันทร์นะฮะเมื่อวาน นะครับ มีคนเล่นน้ำกันอยู่บริเวณ ด้านนะอาจจะมีเสียงฟู่นิดนึงครับ ก็อยู่ใกล้ทะเลมี อยู่ใกล้ทะเลน้ำอะไรคลื่นอะไรลมแรง หาดค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มีคนตกปลามา สวัสดีครับได้ไหมครับตกปลาได้ไหม
ยังเลยครับผม
ยังอ๋อยังไม่ได้ลงเลยอ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวเราเดินไปดูเขาตกปลากันด้านหน้า ว่ามีใครได้ปะ อ๋อมีทอดแหด้วยมั้งเห็นไกลๆนะ ฟับอ่ะขอ สะพานนี้สะพานที่ออกมาน่าจะเป็นสะพานจอดเรือประมงมั้งครับ นี่กะเดานะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสถานที่ราชการ อันนั้นเราจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น เป็นปูนะฮะปูดาว พี่ขอถ่ายได้นะครับ ขอถ่ายนะครับ เป็นปูดาวฮะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
ดูเปล็กไง
อ๋อนี่ใช่ตัวเล็ก <laughs> แล้วนี่เอาไปกินหรือว่า เอาไปขายหรือว่าทำไง อ๋อก็เอาไปกินวันหนึ่งได้เยอะไหมครับ
ไม่ได้อะ
ก็แล้วแต่บางวันครับแล้วส่วนมากจะมีอะไรครับแต่นี้ปูปลาหรือว่าอะไรครับ
หายาก
หายาก แล้วสะพานนี้เขาไว้ทำอะไรครับเนี่ยปกติ
ที่แรกเป็นสะพานกุ้งนั่นนู่น
ครับ
สะพานประมงนะที่เนี่ย
อ๋อก็คือเป็นที่จอดเรือประมงเป็นท่าเรียบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพวกเรียกปลาเนี่ย
อ๋อครับ
เอาดูดน้ำไปข่าวปลา
ครับ
ของประมงก็
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราเดินไปต่อดู พี่ๆด้านหน้าว่ามี อะไรบ้างที่ตรงนี้มีร่มด้วยอ่ะ แอบมองนิดนึง ตรงนี้ทอดแหนะครับ ดูด้านหน้าดีกว่ากำลังหว่านแหพอดี ครับ ผมไม่กล้าเดินเนี่ยทางเดินลำบากมาก เฮ้ยอวนสิไม่ใช่แหนั่นนะอวนดูทางเดิน อันนี้หว่านแห ได้อะไรมั้งครับ ไม่มีเลย ส่วนมากจะเป็นอะไรครับปลาเรื่องอย่างเงี้ยฮะ อ๋อข้างเหลืองอะไรก็มีหลายอย่างกัน ก็แล้วแต่น้ำด้วยมั้งครับนะ มีคันเบ็ด อีกฝั่งกำลังดึงอวนขึ้นนะครับมีคนตกปลา ครับตอนนี้กำลังดึงขึ้นมาแล้วฮะ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ได้อะไรบ้าง
เราจะน้ำมันแตกหากินยากเลยพี่เอ้ย
ครับ <laughs> พอน้ำมันแพงแล้วมันลำบากด้วยนะ
โอ้
ครับ
ทำร้านปลาเนี่ยวิ่งเกลือนเลยนะ
อ๋อตอนนี้ก็
ไม่มีเลย
เรือเลย ไม่มีเลย
หายากเลยแหละ
ครับ
โอ้ เปิด
ก็
ถูแป้นเอาไปจะไปทำเหยื่อดักปลาไหล
ออกไปทำเหยื่อเฉยๆ
ทำเหยื่อ
เราจะเห็นว่าคนหลบร้อนกันเยอะเลยนะครับ นี่ดีกว่าผมสอบถามพี่ๆประมงว่าทำไมได้ปลาน้อยเขาบอกว่าตั้งแต่ น้ำมันแตกก็ เอาปลาจะหนีไปอยู่ที่อื่นหมดเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม ลงไปดูในน้ำดีกว่าว่า น้ำมันที่แตกลงมาตอนนี้ทะเลฟื้นหรือยังผมว่า ความสวยกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ความสวยกลับมาแล้วเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างดีกว่าเพื่อความชัดเจน สิปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวผมลงไปเห็น ครับผมตอนนี้เราอยู่กันใต้สะพาน ตรงบริเวณหาดแม่รำพึงแล้วนะครับ แน่นอนฮะเดี๋ยวลงไปดูน้ำก่อน ใส ว้าวว้าวนี่เลยเปียกเลย เนี่ยฮะ เอาจริงๆผมว่าน้ำกลับมาสวยใสเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าการดูแลของ กรมประมง จะดูแลได้ดีแต่ว่าการรื้อฟื้น ในระบบนิเวศของธรรมชาติผมว่าน่าจะ ต้องใช้เวลาอีก ระยะหนึ่งหรือไม่ก็ระยะยาวเลยนะครับเพราะว่า ตามพี่ๆชาวประมงนะครับ คือเขาหากินอยู่แถวนี้ เขาบอกใช้เวลานานเคยเกิดขึ้นมาแล้วยังไงพวกเราต้องช่วยดูแลครับ มันเป็นหน้าที่ครับ ครับผมตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณกลางๆของหาดแม่รำพึงนะครับ ก็คือ มองไปทางนี้นะฮะทางนี้ก็ประมาณ4 กิโลเมตร ทางนี้ก็อีก ประมาณ4 กิโลเมตรก็รวมความกว้างยาวของชายหาดก็อยู่ประมาณ8 กิโลสินะ4 4ก็8เมื่อกี้ไป สอบถามพี่ๆขายของกินตรงสตรีทฟู้ดบริเวณถนนนะครับ คนค่อนข้างใช้ได้นะฮะ แล้วก็มี ด้านหน้าเราจะเห็นว่า อุปกรณ์ห่วงยาง <laughs> เช่าห่วงยางเช่าที่นั่ง เดี๋ยว ผมพาไปดูด้านบนดีกว่าก็มีอะไรขายกันบ้าง ครับด้านหน้าก็จะมีเป็นประเภท เสื้อผ้าชุดเล่นน้ำ บางคนไม่ได้เตรียมมาจากบ้านก็คือ
พี่อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ
มาเลือก
290จ้า นี่มันน่ารัก
แล้วก็บางคนก็จะมาปูเสื่อมา นั่งกันรอบๆบริเวณชายหาดก็จะมี พวกสตรีทฟู้ดด้านหน้านะฮะเดี๋ยวผมลองถ่ายเพื่อนดูมีอะไรบ้างก็เป็นประเภทส้มตำไก่ย่างอาหารเบสิกพื้นฐาน ร้านนี้จะมีเครป กลับครับ แล้วก็เป็น ยำอาหารตามสั่งครับ พอดีคุณพี่คนนี้ให้ข้อมูลผมเกี่ยวกับ ชายหาดที่นี่นะฮะความกว้างของระยะชายหาดที่นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นประเภทส้มตำ อาหารจานเดียวนะฮะกาแฟก็มี การทอดตัวยาวของหาดแม่รำพึงนะครับ จริงๆหาดแม่รำพึงมีระยะทางยาวค่อนข้างที่จะชายหาดจะยาวสักนิดหนึ่ง ที่ผมพาเพื่อนๆไปเมื่อกี้ก็บน สะพานปลานั่นนะฮะสะพานประมง ก็มาเจอกับโขดหินแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึง คุ้ง ด้านหน้า ตรงนี้มีบริเวณหิน ก่อนหน้าใกล้ๆที่จะสุดชายหาดแล้วนะครับมีเด็กๆมาเล่นน้ำ ตรงนี้มีโขดหินอยู่ด้วย แดดร้อนนะฮะ ครับผมก็ขออนุญาต ปิดคลิป แม่รำพึงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อยู่ไหน รอดูกันแล้วกันครับสวัสดีครับ